เฮ้ยโดเรมอน นายพาเรามาที่ไหนเนี่ยทำไมมันจมลงอย่างเงี้ยโดเรมอน
นั่นสิ
เฮ้ยเรามาติดกับดักแล้ว
กับดักใครวางไว้
ได้ข่าวว่าแม่ติ๋มทำสไลม์ยักษ์เอาไว้ เราเสร็จแน่
อ่าปิกาจูนอนตายแล้ว
ม่อน ฉันหมดอะไรตายอยากในชีวิตแล้วม่อน
นี่ปิกาจูตื่นก่อน
แล้วเราทำยังไงดีวิทยุหาเพื่อนมาช่วยเราเถอะมันจะจมลงไปเรื่อยๆแล้วนะม่อน
เดี๋ยวม่อนขอหาของวิเศษก่อนนะ
เอาม่อนเรารีบเร็วของวิเศษนะอยู่ไหนม่อน
อันนี้ก็ใช้ไม่ได้อันนั้นก็ใช้ไม่ได้
เออเรามีอะไรใช้ได้ล่ะเธอโอ้โหอย่าช้าม่อนอย่าช้า
อะไรดีอะไรดี
เฮ้ยม่อนดูฉันจมลงไปแล้วม่อน มันจมลึกไปเลยม่อนเรียกเพื่อนมาเถอะไม่ต้องของพิเศษแล้วม่อน
โนบิตะ
เฮ้ยตาอยู่ไหนเนี่ยตามันจะช่วยอะไรได้โนบิตะเคย
สงสัยโดนไดแอนตะอัดอยู่
เออเคยโนบิตะมันเคยช่วยอะไรเราได้ไหมเนี่ย ฉันว่าเราต้องเรียกรถที่คันใหญ่ๆมาช่วยเราแล้วดูสิเฮ้ยม่อนนายจมลงมากกว่าเราแล้วนะ ม่อนนายหัวทิ่มแล้วม่อน ขอดูใกล้ๆดูหน้าม่อนหน่อยสิเฮ้ยม่อนแย่แล้ว เราเข้าไปดูม่อนใกล้ๆก่อนนะ
หน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ภัย
หน่วยกู้ภัยมาแล้วหน่วยกู้ภัยเป็นอะไร โอ้เราได้หน่วยกู้ภัยเป็นอะไรเนี่ย รถตักเอ้ยเป็นตักอย่างนั้นคาดว่าจะไม่ไหวม่อนช่วยม่อนดีกว่า รถตักช่วยม่อนดีกว่า
เ
เอา ระวังม่อนจะตกระวังม่อนจะตก เอ้ยอย่าไปตักสไลม์ เอ้ยมันจะปิดแล้วช่วยม่อนด้วยช่วยม่อนด้วย ดูสิม่อนจะออกมาได้ไหมม่อน เอารถตักขยับไปหน่อยขยับไปทางนู้นหน่อย อ้าวโอ้โห ปฏิบัติการช่วยโดเรมอนจะสำเร็จไหม มอนขึ้นไปได้ยัง มอนไปแล้วหนึ่งตัวปลอดภัยไหนดูหน้ามอนหน่อยสิเย่ รถมอนจมลงไปแล้ว เราได้ อ่าไหนรถมอนปีนลงมาทางไหน
มันโดดเลยดีกว่า
อ่ามอนกระโดดได้กลับไปดูปิกาชูสิ
อ่าช่วยด้วย
เหลือปิกาชูนอนตายอยู่ตัวเดียวเฮ้ยรถมอนจมลงไปแล้วโอ้โหดูสิเอ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นดูรถมอนจมลงไปเลยเหลือปิกาชู ทำยังไงจะช่วยปิกาชูได้เปิดเปิดกระจกปิกาชูหายใจออกได้ไหม โอเคปิกาชู
เอา ปิกาช
ปิกาชู
ู
ปิกาชูโอเคตักปิกาชูออกมา ระวังปิกาชูตก
ถ้าตกไปเป็นไงเนี่ย
ตายตกไปตายปิกาชูระวังระวังปิกาชูตก ตักอย่างนี้ปิกาชูเสียวนะ เอ้ยอย่าเคาะหัวปิกาชู มันหน่วยกู้ภัยมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย
ปิกาชูนี่ตัวหนักจริง
นี่ปิกาชูท่าทางจะลำบากแล้วปิกาชูนาย อะไรตกเนี่ยไม่ใช่ปิกาชูใช่ไหม มาแล้วที่ตักมาแล้วปิกาชูกระโดดออกมาแล้วปิกาชูใช้พลังกระโดดออกมา กระโดดลงมาปิกา
ปิกา ไฟชาเอ้ยไฟฟ้าแสนโวลต์
ชู ไฟฟ้าชู โอ้โห ปิกาชูออกมาละ
เอ้า
เอาเอาปิกาชูเอ้ยระวังปิกาชูจะตกแล้วปิกาชูจะตกแล้ว
หัวทิ่มเลย
ช่วยชูด้วยช่วยชูด้วย โอ้โหรอดตายไป
บันไดหลุดออกจากรถเลย
ตอนนี้รถของปิกาชูและโดเรมอนก็ได้ จมลงไปในบ่อสไลม์แล้ว ไปยาก
หน่วยกู้ภัยกู้ภัย
เออนี่กู้ภัยหรือ
ภัย
หรือสร้างภัยครับหน่วยนี้ถามจริง หน่วยนี้มันกู้ภัยหรือมันสร้างภัย
บายบาย
อ้าวแย่แล้วไปแล้วหนึ่งคัน
รถของฉัน
จม มอนมอนมอนไม่ไปรถไปนะมอน
รถของฉันแน่
ไปแล้วครับหนึ่งคัน โอ้ยดูสไลม์ไหลลงไป
ปิกาปิกา
ปิกาชูปิกาชูดูรถของนายสักก่อน
ปิกา กาปิกา
นายช่วยรถนายได้ไหมเนี่ย
ปิกา
อื
เออเดี๋ยวนี้ปิกาจูร้องไห้ได้เลย
ม เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวมันจะเป็นมลพิษทางอากาศ
อากาศอะไรแล้วมันอยู่ในถังขนาดนี้
มิดเลี้ยว อืมรถปิกาจูนี่ไม่ยอมมิดแฮะ
อืมตกลงคือนี่คือช่วยใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นหน่วยกู้ภัยเดี๋ยวเกิดน้ำมันเครื่องมัน มัน จะลุรั่วออกมามันจะเป็นมลพิษทางอากาศได้เพราะฉะนั้นต้องฝังมันไป
ดูสไลม์จมไปแล้วบ๊ายบาย
รถเราสองคนหายไปไหนแล้ว แล้วเราจะกลับบ้านยังไง